ซีรีส์ขนมทำเองจากญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพร้อมกินแล้วนะคะ
อ๋อเป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นไงคะ
อืม อร่อย สวัสดีค่ะพบกับ WaN ZaZa By NaRa อีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำซีรีส์ขนมทำเองจากญี่ปุ่นค่ะ
วันนี้ วันนี้เป็นธีมอะไรคะ
งานวัดค่ะ
งานวัดเหรอคะ ไหนมีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเริ่มจากอันเล็กกัน มีเฟรนช์ฟรายมีลูกอมสองอัน มีกล้วยชุบช็อกโกแลต แล้วก็มีข้าวโพด
อ่า แล้วอีกกล่องหนึ่งอะคะ
อันต่อ อันต่อไปมีโซดาน้ำ
อปังพุง
แล้วก็โมจิเส้นหินดูแดง
เราจะเริ่มจากกล่องไหนก่อนดีคะ
ตรงนี้ค่ะ
มาม่าต้องเข้าไปช่วยไหมคะ
ต้องค่ะ ต้องช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
โอ เขามีทั้งหมดแบบนี้นะคะอ๋ออันนี้ อันนี้ไว้ทำข้าวโพดอืม
โอ้ ยมีที่ทำเฟรนช์ฟรายด้วย
มีอันนี้ไว้ทำข้าวโพดหนึ่งอันไหนไหนหาเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
อ๋อเขามีบอกบนถุงเลยนะคะ ว่าอันนี้ไว้ทำเฟรนช์ฟราย
ส่วนอันนี้เอาไว้ทำลูกอมสีแดงค่ะ
อ่าเขาบอกอันนี้อันนี้ดีค่ะละเอียดเลยค่ะ ไว้ทำลูกอมสีแดง เสร็จแล้วเอาช้อนคนค่ะ
เชิญอุ้ย
มันต้องหยอดลงไปในหลุมแดงๆนี้
มัน
หยอดไปให้หมดสิลูก ต่อไปค่อยเอาสีเหลืองกับอันนี้
ทำแบบ
อ่า
อืม
สีเหลืองที่เป็นเฟรนช์ฟรายลูก
อืม จิว
อันเฟรนช์ฟรายก่อน ไม่รู้ขนมเด็กจริงๆหรือเปล่านะคะ เล่นยากมากตกลงขนมเด็กหรือขนมผู้ใหญ่ไหนเราบอกสิ
ขนมเนี่ย
แล้วทำไมเด็กทำเองไม่ได้
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
อ่ะ ตัดเลยค่ะ ใช้อันนี้ตัดเลยค่ะ
ตัดเลยอุ้ย
เฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วหน้าตัดเป็นอย่างนี้นะคะ
ต่อไป
นี่นะคะ
เริ่ม
อ่า นี่ต่อไปนาราเอาอันนี้ค่ะ
กล่อง กล่องอยู่ไหนอ่ะ
เขาบอกให้เอาเม็ดเม็ดอันเนี้ยใส่ลงมาในนี้
เล็กอะ
อุ๊ย
Oh no.
อุ๊ย
Oh no. Oh no, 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 no.
อุ๊ย เห็นไหม เก็บป๊อปปิ้งที่ทำหล่นน่ะ ซุ่มซ่ามใช่ไหม ใครซุ่มซ่าม แล้วจะระมัดระวังได้หรือยังคะ อันนี้คือข้าวโพดนะคะ เอาหั่นครึ่ง ไอเม็ดที่มันหล่นหล่นไปเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
ไหน
ที่หนูทำโอ้ย
อ่า ทีนี้มาม่าอานารามาจิ้มมา มาใส่ไว้ให้แล้วมา อ่า
หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายแล้ว
นี่ก็จะมาทำกล้วยต่อนะคะ กลิ่นกล้วยหอมเลยอ่ะ ใช่ป่ะลูก
เหมือนกล้วยหอมเลยอ่ะ
เสร็จปุ๊บเขาให้เอาลงมาในกล้วยนี้ นี่เสียบกล้วยก่อน เดี๋ยวต้องมาราดช็อกโกแลต
อื ม
แล้วก็เอากล้วยค่ะ ลงไปชุบแบบนี้ อ่า
อืม
อันแรกที่เราทำไว้ที่เป็นขนมมาลูกนี่ ไม่ต้องมาจิ้มอีกนี่ นี่มาทำเซตที่สองกันค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มีอันที่ต้องเอาเข้าเตาอบด้วยนะคะ เขาให้ทำเป็นรูปสตรอเบอรี่เลยนะ นี่เป็นรูปสตรอเบอรี่อยู่ข้างในโมจินะคะ แป้งโมจิอ่ะ อย่างนี้ปะเขาให้เทน้ำลงไปก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ค่อยเทน้ำลงไป
อืม
อีกอันนึงอะค่ะ เขาจะให้ทำเป็นอะไรนะโมจิ นี่ห่อสตรอเบอรี่โอเค เราปั้นแล้วได้แบบนี้แล้วนะนี่เขาบอกว่าให้พักไว้ก่อน
ใช่ มัน
ให้ทำขนมออปังคุงก่อน อันนี้คนต้องให้เป็นเหลวๆนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปเอาเข้าตู้ไมโครเวฟ เดี๋ยวแม่จะเอาออปังคุงเนี้ยค่ะไปอบนะ พออบมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ออปังคุง อันนี้นานาคนนะหม่าม้าหม่าม้าเทโอเคไหม อันนี้เป็นซอสช็อกโกแลตอ่ะหนูเทคนเลยลูก นี่นานาก็ทาที่ออปังคุงช็อกโกแลตออกมา นี่นะคะ ขนมปลาเป็นอย่างนี้นะคะ ออปังคุงอ่ะ ก็คือเอามามาราดอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพร้อมกินแล้วนะคะ
อ๋อ เป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูอยากกินแล้วว่ามันน่า
หนูจะเริ่มกินจากอะไรคะ
เฟรนช์ฟราย
อันนี้เป็นเซตงานวัดของญี่ปุ่นใช่ไหม เฟรนช์ฟรายอร่อยไหมคะ
อืม อร่อย
มันเป็นรสสับปะรดใช่ไหมคะลูก อมเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยลองกินกล้วยหน่อยสิคะ
อืม อร่อยอ่ะ
กลิ่นกล้วยหอมๆมากเลย
นี่
ทำไมอ่ะ น้ำครีมโซดาไม่อร่อยเหรอคะ
อืม
หยิบข้าวโพดโชว์หน่อยได้ไหมคะ แต่ข้าวโพดคือกินไม่ได้นะคะ นี่นี่คือข้าวโพด อือหือ หมดในพริบตา อ่ะ ออปังคุงไส้ช็อกโกแลต
มุยไฟทะลักเลย
ใช่ เราใส่ไส้เยอะมาก อร่อยไหมคะ แล้วเดี๋ยวจะกินข้าวลงไหมเนี่ย
ลง
<laughs> ขอชิมคำหนึ่ง อืม
แข็งมาก
โอเค ไหนกินเข้าไปหนึ่งลูกซิเป็นไงบ้าง
อืมอร่อยอ่ะ
ลองซอสช็อกโกแลตเอาเข้าปากเลยทั้งอัน อืมเป็นไงคะ
อืม อร่อย
นี่เป็นโมจิ รีวิวพี่ๆซิว่าอันไหนอร่อยสุด
ลูกอมค่ะ
ลูกอมที่เป็นอันแดงๆ เยลลี่แดงๆใช่ไหม สองอันใช่ไหม อ๋อ อร่อยที่สุดใช่ไหมคะ แล้วเซตงาน
หนูชอบอันนี้ด้วยค่ะ
ขนมปังออปังปุงใช่ไหม เซตงานวัดอันนี้ตามซื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนารันแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ